ครับก็เรามาอยู่กับเรื่องของความรู้เบื้องต้นสำหรับการก่อตั้งบริษัทกันนะครับจริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นความรู้เบื้องต้นหรอกมันเรียกว่าเป็นแก่น ที่ พอทำธุรกิจมานะครับแล้วรู้สึกตัวผมเองนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆสำคัญมากๆในการทำบริษัทก็คัด2สิ่งที่คิดว่าสำคัญที่สุดนะครับเพื่อ เอามาถ่ายทอดให้ฟังนะครับ เรื่องแรกเรียกว่าเรื่องของ partner นะครับเรื่องที่2เรียกว่าเรื่องของการเงิน ก็ บางทีนะครับถ้าเกิด การที่เราทำบริษัทส่วนใหญ่เราก็จะ ชวนเพื่อนๆมาใช่ไหมครับเอาเพื่อนที่ใกล้ตัวเอาคนที่เราคิดว่าเก่งเอาคนที่เรารู้จักมาก่อนมาทำงานด้วยกัน นะครับก็ มันก็เป็นการไม่ผิดมากนักนะครับที่เราเลือกที่จะทำสิ่งนั้นแต่ว่าการที่ เราจะทำงานจริงๆมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับแล้วก็เราควรจะมีหลักการนี้ในการ เลือก partner ได้อย่างไรนะครับยกตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์กับสตีฟ วอซเนียกที่เขาร่วมมือกันก่อตั้ง Apple ใช่ไหมครับสตีฟ จ็อบส์ก็เป็นคนพูดเก่ง เป็น CEO ที่มี vision มีความคิดมีไอเดียที่บรรเจิดจรัสส่วนสตีฟ วอซเนียกเป็นเหมือนโปรแกรมเมอร์เป็นคนทำงานเบื้องหลัง ที่ช่วยให้ทาง Apple ยืนหยัดมาได้เป็นคนที่คอยเก็บ สิ่งที่สตีฟ จ็อบส์เป็นคนไปขายแล้วก็ทำให้มันเป็นจริงในเชิงของการทำ coding หรือว่าทำส่วนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ให้นะครับ เป็นตัวอย่างง่ายๆที่ทำให้เราเห็นภาพครับว่า คนที่จะมาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทหรือว่ามาเป็น partner กัน ควรที่จะต้องมีคุณสมบัติก็คือ ทำหรือว่ามีความชอบ ในสิ่งที่จะทำในสิ่งที่ต่างกันฟังดีๆนะครับ มีคนที่มีความชอบ ในสิ่งนั้นๆต่างกัน เช่น สมมติสตีฟ จ็อบส์กับสตีฟ วอซเนียกนะครับคนเดิมเลย สตีฟ จ็อบส์ชอบขายชอบ present ชอบคิดไอเดียใหม่ๆ ปรากฏว่าวันดีคืนดีนะครับสตีฟ วอซเนียกก็เป็นคนประเภทเดียวกันนะครับ อยากที่จะ present อยากที่จะขายของใหม่ๆนะครับสตีฟ จ็อบส์คิด iPhone ขึ้นมาปุ๊บสตีฟ วอซเนียกบอกว่าอยากคิดApple Watch ต่อนะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นมานะครับก็คือมีแต่คนคิดไม่มีคนทำงานนั่นเองนะครับ ก็จะเรียกได้ว่าทำให้ไม่มีคนทำงานนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมประสบพบเจอกับตัวเองมาเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปเหตุการณ์ของตัวเองขออนุญาต อธิบายหลักการของแบบทดสอบบุคลิกภาพที่เรียกว่า DISC เล็กน้อยนะครับ DISC ถ้าเกิดเราเสิร์ช DISC แล้วก็แบบทดสอบบุคลิกภาพก็จะมีมากมายเลยแต่ว่าผมได้รวมลิงก์ของการไปทดสอบตัวเองตัวหนึ่ง ที่ลิงก์นี้นะครับก็สามารถไปทดสอบเองได้ ถ้าเกิดเราสรุปสั้นๆก็คือ ตัว DISC เนี้ย มันจะ มีแกนประมาณนี้ เราขอเรียกมันว่าบนขวาล่างซ้ายแล้วนะ DISC บนขวาล่างซ้ายนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจง่ายๆ คือแกนบนคือคนที่ชอบคิดอะไรสร้างสรรค์ทำอะไรใหม่ๆ คิดโครงการใหม่ๆนะครับ งานเก่าไม่ค่อยเสร็จคิดของใหม่เรื่อยๆ เวลาดูการ์ตูนดูงานทำนู่นทำนี่อ่านหนังสือก็จะเปลี่ยนสไตล์ทำนู่นทำนี่อะไรที่ใหม่ๆ เรื่อยๆ I ครับ I คือคนที่ชอบเข้าสังคมเอาสั้นๆนะครับ คนที่ชอบ connect ผู้คน คนที่ชอบพบปะผู้คนอยู่งานปาร์ตี้แล้วมีพลังเกิดขึ้นเยอะนะครับ คนประเภท I คนประเภท S นะครับ ชอบทำอะไรเดิมๆทำงาน operation ซ้ำไปซ้ำมาชอบงานที่ไม่เสี่ยง เป็นคนที่ประเภทไม่เสี่ยง ชอบทำอะไรเดิมๆนะครับ อาจจะอยู่ ทำอาชีพเดิมๆ เช่น คอยทำ operation อาจจะเป็นแนวทำซ้ำไปซ้ำมานะครับ งานซ้ำไปซ้ำมา เช่น งานแพ็คกล่องกระดาษนะครับ หรือว่างานเก็บเงินในตู้ทางด่วน หรือพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ที่แบงก์เป็นต้นนะครับ ตัว S นะครับ ตัว S ตัว C คือคนคิดเป็นระบบนะครับ มีการวางแผน มีการคิดวิเคราะห์ชัดเจน คนที่เป็นตัว C ก็จะเป็นแนวพวกโปรแกรมเมอร์นะครับ ที่วางแผนงาน ทีนี้ เรามาดู ปัญหาหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเวลาผมเริ่มทำบริษัทแล้วกัน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมอยู่ประมาณนี้ ผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆนะครับ รวมไปถึงคนที่คิดเป็นระบบนะครับ ฉะนั้นงานในบริษัทก็จะเป็นเช่น วางแผนจัดการโปรเจกต์นะครับ หรือคิดโปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะครับ หรือคิด requirement ให้ลูกค้าใหม่ๆ ใช้ความครีเอทีฟในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับ ก็ตอนนั้นผมมี partner ที่ทำงานร่วมกัน3คนนะครับ คนหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นนาย BA แล้วกัน อีกคนหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันเลยแถวๆนี้เป็นนาย B เห็นปัญหาไหมครับ พอทุกคนมันไปเกาะกลุ่มอยู่แถวเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ โดยปกติแล้ว คนเหล่านี้จะไม่ชอบไปพบปะผู้คน ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ขาดแน่ๆก็คือเซลล์หรือว่างานขายนั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดแน่ๆคือคนพวกนี้ก็จะไม่ได้ไปเจาะแจ๊ะไปขายของไปอยากมีความสุขในการพูดคุยกับคน ฉะนั้นสิ่งที่เราขาดก็คือขายของ แต่เนื่องจาก พวกผมแล้วก็เพื่อนๆก็คือมี connection ที่ติดตัวมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนนะครับ ก็เลยทำให้มีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ส่วนที่จำเป็นต้องขายก็คือไม่ได้มีมากนัก แต่จริงๆเราอาจจะดีกว่านี้ก็คือถ้าเกิดเรามีคนที่สามารถขายด้วย นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ขาดก็คือสายที่เป็นล่างๆบริเวณนี้ก็คือ กลุ่มคนที่ชอบทำงานซ้ำๆเดิมๆเก็บรายละเอียด คอยอยู่เบื้องหลังแล้วก็ ปิดงานให้ครบทั้งหมดเราก็ขาดเช่นกันนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราเจอกับปัญหาอย่างนี้ปุ๊บหรือตอนที่เราเปิดบริษัทหรือว่าตอนที่เราทำงานเราก็ไม่รู้เฮ้ย ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วทำไมตอนที่เราให้เพื่อนไปช่วยทำงานบางอย่างทำไมดูเขาไม่ชอบ ทำไมการที่ เพื่อนเราอยากจะทำนู่นทำนี่แล้วแบบเราคิดคล้ายๆกันเพราะเราบุคลิกคล้ายๆกัน แต่ว่ามีบางส่วนที่เรายังเหมือนขาดๆอยู่นะครับฉะนั้น ทฤษฎีของ personality หรือว่าตัว DISC นี้เป็นหนึ่งในตัวที่ตอบโจทย์นะครับถ้าเกิดเราอยากที่จะประยุกต์ใช้งานง่ายๆก็คือ เราต้องมีครบทั้ง4ฝั่งนั่นเอง นะครับ เราต้องมีครบฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ นะครับ partner เราไม่ว่าจะรวบรวมใครมาก็ตามถ้า partner ไม่มีสิ่งนั้นก็ต้องไปหาพนักงานบริษัทที่มีให้ครบทั้ง4ฝั่ง นะครับ ฉะนั้น ก็เรียกได้ว่าจำเป็นที่จะต้องเลือก partner หรือว่าเลือกเพื่อนเลือกหุ้นส่วนที่มีความเติมเต็มกันและกันนะครับเป็นบทเรียนสำคัญอันหนึ่งที่ผมพบเจอมานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือบทเรียนทางด้านการเงินนะครับในทุกๆช่วงของเวลาก็คือถ้าเกิดเรามี background นะครับ background หรือว่ามีประสบการณ์ทางด้านของเทคนิคเท่านั้นหรือการขายเท่านั้นแต่ว่าเราไม่ได้รู้วางแผนเรื่องการเงินที่ลึกซึ้งมากนักเราก็จะไม่ค่อยมีทิศทางหรือว่าเราจะไม่ได้คิดล่วงหน้าไปมากนะครับ สิ่งที่เราควรทำคือเราต้องมีตารางคล้ายๆอย่างนี้ครับเช่นเรามองล่วงหน้าไปเลยว่าเฮ้ย1ปีนี้เราจะทำอะไรนะครับ แต่ละเดือนเราจะทำอะไรนะครับแล้วก็แต่ละวันนะครับเราจะทำอะไรนะครับเราก็จะทำให้เราสามารถรู้ล่วงหน้าคร่าวๆได้ว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับและ ไอ้สิ่งต่างๆมันจะ เราจะต้องทำยังไงเพื่อมุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดเอาไว้ นะครับฉะนั้นการเงินเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างมีความสำคัญและทุกคนจะต้อง วางแผนล่วงหน้าเอาไว้ โอเคนะครับ ก็สำหรับการก่อตั้งบริษัทก็น่าจะมีประเด็นที่อยากจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ